อาเศียรวาทกราบพระบาทบทศรี สิบสอง สิงหาราชินีเรืองไพศาล พระบารมีปกแผ่ดังสายทาน ชุ่มชโลมบริบาลพระสกนิกร ทรงคิดการงานศิลปาชีพ ทรงเร่งรีบทนุบำรุงและเสริมสอน ช่างสิบหมู่อยู่คู่ไทยสถาพร เอื้ออาทรทรงใส่ใจไหมไทยเรา เฉลิมพระชนพรรษามาบรรจบ ขอน้อมนบยอกรขึ้นเหนือเกล้า ถวายพระพรเบื้องบาทยุคนเคล้า พระแม่เจ้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางจันทนาประเสริฐกุล นายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิง จังหวัดพิษณุโลก และคณะกรรมการ